มาตอนเย็นไม่ได้นะครับที่ท่านว่าครับ
ครับครับ ครับแล้วก็ช่วงช่วงเย็นช่วงบ่าย
ครับ
นะครับก็จะมีพิธีนะฮะรำลึกถึง
ครับ
คุณพ่อกอรัมเบ
ครับ
นะฮะเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเราก็ จะมีพิธีมุทิตาจิตอีก
ครับ
สำหรับคุณครูอาวุโส
อืม
นะครับก็
ครับ
หลายท่านเลยครับที่
ครับ
ที่เคยสั่งสอนพวกเรา
ครับ
กันมานะฮะปัจจุบันก็น่าจะประมาณห้าสิบท่าน
อืม
ห้าสิบท่านนะฮะแล้วก็จะมีพิธีแสดงมุทิตาจิตนะฮะให้กับคุณครูอาวุโส
ครับ อืม
นะครับเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็จะเริ่มเข้าสู่งานช่วงภาคค่ำ
ครับ
ครับ
อืม
นะฮะซึ่งจะเป็นช่วงสังสรรค์
ครับ
นะฮะ
ครับ
ก็ หวังว่าปีนี้คงจะ เป็นปีที่สำคัญที่พวกอสสัมชนิกต่างๆถ้าทราบข่าวเนี่ย
ยิ่งใหญ่
ขอเพียงแต่ทราบข่าวผมก็คิดว่า <laughs> ทุกท่านยินดีที่จะ
ต้องมารวมกันแน่ ครับ
แวะกลับมาเยี่ยมเยียนโรงเรียนอีกครั้งหนึ่ง
สิบหกกุมภาพันธ์ที่โรงเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่โรงเรียนอัสสัมชัญนะครับซึ่งทุกท่านจะกลับมาเยือนเยือนสู่เหย้าและก็เรายังมีรักษาในเรื่องของเอกลักษณ์
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
สัญลักษณ์ของการแสดงมุทิตาจิตนี่ก็คือการแสดงความกตัญญูให้ศิษย์ปัจจุบันได้เห็นและสืบทอดต่อไปยาวนานนะครับครับนี่คือทั้งหมดครับท่านผู้ชมครับจะสรุปอีกทีหนึ่งนะครับโดยที่แต่ละท่านจะเชิญชวนนั้นคงจะเวลาไม่พอแต่ว่าเราคงจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องครับที่คุณศักดิ์ชัย
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
จิดาธิวัฒน์นะครับก็คงจะได้ มอบหมายให้ผู้แทนที่จะรับผิดชอบกิจกรรมแต่ละกิจกรรมก็ดีแล้วก็ทั้งประดาวิริยะก็ดีคุณบรรลบจิรวนนท์ก็ดีนั้นนะครับคงจะได้ ให้ผู้ที่รับผิดชอบในแต่ละช่วงเวลาหรือกิจกรรมที่น่าสนใจในบางเรื่องนะครับแต่ละเรื่องเนี่ยมาพูดคุยในโอกาสต่อๆไปก็แล้วกันนะครับวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณครับประดาวิริยะฉันทวโรดมครับประดาหลุยชาแนลนะครับท่านอดีตประธานมูลนิธิคณะสิงคโปร์แห่งประเทศไทยและอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญเป็นอัสสัมชนิกหมายเลขประจำตัวหนึ่งสามหนึ่งสามเก้าขอบพระคุณครับประดาวิริยะครับคุณวรบจิรวนนท์ครับนายกสมาคมหกสมัยนะครับแล้วก็หลายๆภารกิจหน้าที่นะครับที่ทำในนามเพื่อสังคมเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในอัสสัมชนิกของอัสสัมชัญที่ทำประโยชน์ให้ประเทศชาติเยอะแยะมากนะครับ เป็นท่านหนึ่งที่เป็นแบบอย่างหรือเป็นต้นแบบนะครับเป็นไอดอลของโรงเรียนอัสสัมชัญก็ว่าได้นะครับคุณวรบจิรวนนท์ครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับแล้วก็รุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ที่ต้องรับไม้รับช่วงต่อไปนะครับและเริ่มมีบทบาทในการจัดกิจกรรมที่สำคัญหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีนี้อย่างมากทีเดียวนะครับคุณศักดิ์ชัยจิราธิวัฒน์ประธานจัดงานหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีสถาปนาโรงเรียนอัสสัมชัญอัสสัมชนิกหมายเลขประจำตัวสองสี่สี่สองศูนย์ขอบคุณครับ
นะครับ
ครับท่านผู้ชมครับคงจะมีเรื่องราวเกี่ยวเนื่องกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีอัสสัมชัญที่บอกแล้วว่าจะมีกิจกรรมตลอดทั้งปีนะครับในโอกาสต่อๆไปติดตามรายการของเราให้ได้นะครับวันนี้ เราทั้งสี่คนลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ